มาดามเมืองโพจ้ะ โอ้ วันนี้ก็มาเยี่ยมหมูน้อยอีกจักรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะ อันนางไก่เนี่ยเขาไปอยู่ที่หยังนางไก่น่ะเพิ่นแหน่ โอ้เนาะทางนี้ อยู่ดีไม่แห้งลูกเอ้ย ปุ่น อันนี้คือหมูป่าเนาะพี่น้อง หมูป่าที่เพิ่นเลี้ยงไว้ ปุ่นนางนั้นอยู่ผู้เดียวบ่คะนางนั่นนะ โอ้น่ะเพิ่นฮักแพงกันได้พี่พี่น้องเมื่อกี้ล่ะ มีการถูหลังให้กันอีกนะ เออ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 พี่น้อง เออเออเด้อเจ้าเด้อ ไปสิมาเบิ่งลูกอันนางปุกกี้นะใหญ่ส่ำใดเลยเด้เนาะลูกเพิ่นก็ได้เนาะ อ่ามีแขกมาเยี่ยมจ้ะมาเยี่ยมหมูบ่คะ จ้าเชิญค่ะ เพิ่นก็อยู่ตามธรรมชาตินี่แหละพี่น้องเอ้ย ปุกกี้มาเยี่ยมลูกเจ้าเด้อขอเชยชมลูกหน่อยเด้อขออุ้มแน่ได้บ่ ลูกเจ้าเนาะฮึฮึเพิ่นว่าอันนั้นเพิ่น ไก่เพิ่นก็มาเยี่ยมหมูเว้ย ใหญ่แล้วบัดนี้เด้อ โอ้นะเพิ่นเพิ่นกำลังเล่นกันอยู่พี่น้องเพิ่นกำลังเลาะเล่นกันอยู่เพิ่นน่ะชื่ออะไรบ้างคะเนี่ยคะ อุ้ยตัวนั้นคือตัวน้อยกว่าหมูลูกนางปุกกี้น่ะฮะ โอ้บ่ได้เฮ็ดหยังดอกเล่นน้ำไปซื้อพุ่นสายตามันพี่น้อง มันเบิ่งเฮามันย่านเฮาเอาลูกเพิ่นไปแหม สายตาเพิ่นว้า นี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้จ้าบ่เฮ็ดหยังจ้าบ่เฮ็ดหยังจ้า บ่ได้เฮ็ดหยังดอกเออเพิ่นน่ะเพิ่นพี่น้องเอ้ยมันห่วงลูกมันเพิ่นเนี่ยหมูก็ได้เด้อ มันพยายามเอาลูกเพิ่นเข้ากรงเพราะว่าเพิ่นย่านเฮาเอาลูกเพิ่นไปเนาะพี่น้องบ่เอาไปดอกมาเซยส้มไปซื้อเนาะ เนาะเดี๋ยวก็เอาคืนดอก อันนั้นนั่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 น พุ่นพุ่นพุ่นอะไรได้ได้ได้ อะไรได้ได้อุ้ยตัวนั้นจอยไว้ ตัวนั้นน้อยกว่าหมูเนี่ยเพิ่นเพิ่นแล่นหนี้นะตัวนั้นน้อยกว่าหมูพี่น้องตัวน้อยๆนั่นนะ นี่นี่นี่เพิ่นเกาหูอยู่ตัวนี้ตัวน้อยกว่าหมูจ้ะตัวโตเพิ่นน่ะ ว่าบ่เฮ็ดหยังดอกมาเซิ้นส้มซื่อๆ อาจ้าบ้าอาจ้าจ้า ลูกเพิ่นก็ได้เพิ่น เพิ่นอยู่ตามธรรมชาตินี่เนาะ เพิ่นก็ออกมาเที่ยวมาเล่นนี่ซะลูกเพิ่นก็ได้ไหมพี่น้อง เพิ่นน่ะปุกกี้เอ้ยสบายดีนะลูกเนาะแต่ก่อนเพิ่นดื้อคือหยังเด้เพิ่นออกมาเล่นข้างนอกเลยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เพิ่นเพิ่นเห็นคนมาเพิ่นรู้จักความจะได้พี่น้องแล่นเข้ากรงปุ๊บปั๊บผัว โอ้ปุกกี้บ่ได้เฮ็ดหยังเลยเออเออปุกกี้อ่ะ โอ้ยเนาะมาเด้งมาเด้ง โอ้มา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 ปุกกี้ปุกกี้ ปุกกี้ปุกกี้อ่ะ นั่นน่ะดูลูกคน ลูกเพิ่นเข้ากรงมาแล้วเพิ่นสบายใจเพิ่นบัดนี้เพิ่นก็ลูกเพิ่นเข้ากรงปุ๊บปั๊บมาฮู้จักความในพี่น้องเอ้ย เพิ่นนอนปุ๊บปั๊บ เพิ่นอยากให้ลูกเพิ่นกินนมแม่ปอความฮักของแม่พี่น้องเอ้ย บางทีล่ะโอ้ยตำโอ้ยเต็มที่เลยเสานี่ตำ ตำเสาหัวนอเบิดละ เต็มเต็มเลยเนี่ยเต็มเต็ม เออเจ็บหน้าดู โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ นั่น เพิ่นก็สิให้นมลูกเพิ่นในบาทนี้เด้อ ฮะเด้ เออ เออเออเพิ่นว่า ลูกเพิ่นทางผู้นี่เด้ เพิ่นโอ้ลูกดกอยู่เด้พี่น้องเพิ่นน่ะเออเออเอออ่ะกะ เออลูกกินนมกินนมลูกจ้าคลิปนี้ขออนุญาตจดสำนินด้วยจ้าเด้ออยู่ดีมีแห้งจ้า